ถ้าคุณฆ่าคนเพื่อแก้แค้นคุณจะย้อนกลับไปไม่ได้ มันจะติดตัวคุณไปตลอด เป็นเสียงในหัวคุณพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า แม่งเอ้ย มันสะใจชิบหาย
รีวิวภาพยนตร์เรื่อง The Naked Gun สองพันยี่สิบห้า
สร้างจากเรื่องจริงที่แต่งขึ้นมา นี่พ่อจ๋าช่วยหนูด้วยนะ
เตาอบนี่สกปรกมากเลยอะ
เอาจริงดิ
แฟรงค์ เดรบิน จูเนียร์นะครับ เป็นตัวละครที่เป็นลูกชายของแฟรงค์ เดรบินใน The Naked Gun ยุค เก้าสิบ นะฮะ หนังเรื่องนี้เนี่ย ผมตีความว่ามันเป็นตลกในเวอร์ชั่นใหม่ ในเวอร์ชั่นของเรียมนีสันนะกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตลกแบบว่าสไตล์เดิมนะครับ หรือว่ามนต์ขลังเดิมๆ แบบที่เราเห็นจากเลสลี่ เนลสันนะครับ คือเวอร์ชั่นของ เก้าสิบ เนี่ย มันจะเป็นตลกที่ อ่ะ เอางี้ก่อน เราพูดถึงเอกลักษณ์ของ Naked Gun ก่อน ความตลกของมันคือ voice over เราจะได้ยินเสียงพากย์ของตัวละครนำเนี่ย ของแฟรงค์เนี่ย เกือบจะตลอดทั้งเรื่องนะครับ บวกกับว่าเขาใช้ชีวิตเปลี่ยนไปตามฉากตาม transition น่ะ คือเวลาเปลี่ยนฉากบางครั้งเขาทำเขาทำให้มันเหมือนกับว่าแค่เปลี่ยนฉากอ่ะ คือฮาจริงอะไรแบบเนี้ย เหมือนเราสลับฉากละครเวทีอ่ะ แล้วเขาก็เดินผ่านผ่านอะไรแบบเนี้ย เช่นผ่านประตู แต่เขาสามารถเดินอ้อมฉากอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยรู้สึกว่า เออ มันมีเสียง voice over ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่พอเนี่ย มันจะต้องมีการกระทำบางอย่างที่ตัวเอกเนี่ยจะทำเหมือนกับว่าเป็นเรื่องปกติ แต่คนรอบข้างอ่ะมันไม่ได้ปกติ เช่นสมมุติ อ่ะ เรากำลังเดินเดินอยู่หรือกำลังคุยกับเพื่อนเราอย่างเงี้ย แต่คนข้างๆเอากางเกงในมาซักแบบเนี้ย ซึ่ง อ่า คนอื่นเขาอาจจะไม่ทำกันอะไรแบบเนี้ยนะฮะ หรือว่าแบบฉากที่ผมจำได้ติดตามากเลยคือมีนักโทษอ่ะ เหมือนแบบผู้ต้องหาเขากำลังคลุ้มคลั่งอะไรอย่างเงี้ย เอาปืนจ่อตำรวจอยู่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็แบบตำรวจทุกคนก็พยายามแบบล้อม เออ พูดให้แบบว่า เฮ้ย มึงใจเย็นก่อน นู่นนี่นั่นสักพักหนึ่งแฟรงค์เปิดประตูเข้ามาป้างประตูฟาดหน้านั่นสลบอะไรแบบเนี้ย แล้วพระเอกจะต้องเหมือนกับไม่รู้ด้วยว่าตัวเองทำอะไร แบบทุกอย่างอ่ะ มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ มีคนหนึ่งนิ่ง คนหนึ่งชิบหาย เนี่ยคือเสน่ห์ของ The Naked Gun เช่น พระเอกจะเป็นคนที่ขับรถห่วยแตกมากอะไรเงี้ย ขับไปชนทุกอย่าง ชนนู่นชนนี่ เขานั่งกินอะไรกันอยู่ก็ไปชนอัศจรรย์เขาแบบว่าเขาก็ร่วงลงมาอะไรเงี้ย พระเอกก็เดินชิวๆ นี่คือสไตล์ของ Naked Gun นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คือ Naked Gun เนี่ยจะไม่ใช่ตลกที่ เป็นการปล่อยมุกเท่าไหร่ ไม่ใช่ตลกจาก bad joke แต่เป็นตลกแบบ situation ตลกเจ็บตัวด้วย ตลกแบบความวายป่วง นะฮะ เช่นอะไรก็ตามที่มันสามารถชิบหายในฉากนั้นได้เนี่ย พระเอกอ่ะจะต้องเจอหมดนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า แล้วการเลือกตัวนำเป็นพระเอกที่สูงวัยหน่อยเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังดูคนสูงวัยทำอะไรเบอะบะอยู่เนี่ยนี่นี่นี่คือสไตล์ของ Naked Gun นะครับคราวนี้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าปรมาจารย์อย่างเลสลี่นิลสันเนี่ย เขาไม่สามารถจะ เล่นเป็นแนวอื่นที่ไม่ใช่ตัวเขามากได้นะครับเช่นให้เขาไปตลกแบบสไตล์เราดูจิมแคร์รี่เขาทำไม่ได้ในขณะเดียวกันให้จิมแคร์รี่เนี่ยเป็นแบบเลสลี่นิลสันเนี่ยมันไม่มีทางเหมือนกันนะครับ แล้วกลับรู้สึกว่ายากมากนะที่จะเล่นแบบเลสลี่นิลสันผมให้คนเดียวอะที่ที่ที่ตีคู่แล้วก็ใกล้เคียงก็คือเอ่อสตีฟมาร์ตินอ่าสตีฟมาร์ตินถ้าใครเคยดูแบบแบบ The Pink Panther อะไรอย่างเงี้ยใกล้เคียงได้นะครับคล้ายๆเลยอะไรแบบนั้นเลยนะครับคราวนี้เวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า เลียมนิวสันเนี่ยตั้งแต่เห็นในตัวอย่างเนี่ยผมก็รู้ทันทีว่าน่าจะไม่ถึงขั้นเบอร์ของของของพระเอกคนนี้ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับจนไปดูหนังทั้งเรื่องในโรงแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้ตลกคล้ายกันไม่ได้ตลกเบอร์เดียวกันถึงแม้บางฉากจะแทบเป็นฉากคารวะเลยนะทำมาคล้ายคลึงกันด้วย แต่ก็มีความรู้สึกว่าเราต้องมองว่านี่คือลูกชายจริงๆนะครับแล้วก็เขาเป็นตลกในยุคปัจจุบันละเขาเป็นตลกในยุคที่มีรถ อี วี แล้วมีเทคโนโลยีใหม่ๆแล้ว เลียมนีสันเนี่ยตลกหน้าตายกว่าเลสลี่อีกนะครับเพราะเนื้อแท้แกไม่ใช่คนตลกนะครับแกเป็นคนแบบเออ เนิบๆด้วยซ้ำไปแต่การจะเล่นตลกได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าแกแกแกสุดของแกแล้วนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ในฉากตลกผมไม่ได้ผมไม่ได้เพลินแต่ผมกลับรู้สึกว่าผมกลับเพลินฉากที่เขาไม่ได้ต้องการทำให้ตลกแต่มันดันตลกจากสถานการณ์ และมีฉากหนึ่งที่เขาพยายามเสิร์ฟทั้งเรื่องเลยทำบ่อยมากคือ พระเอกต้องกินกาแฟพระเอกกับเพื่อนพระเอกต้องกินกาแฟมีคนยื่นกาแฟมาตลอดบางครั้งยังไม่ได้กินก็เขวี้ยงลงพื้นเอากาแฟใหม่เป็นการเหมือนกับว่าเป็นการ mock อะ mock หนังแบบ เอ่อคู่หูตำรวจ mock หนังตำรวจยุคเก่าทำไมทำไมต้องถือแก้วกาแฟตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะฮะต่อมาตัวละครอื่นๆนะอย่างพาเมล่าแอนเดอร์สันเนี่ยนางเอกในเรื่องนี้เนี่ยผมกลับรู้สึกว่า พาเมล่าเนี่ยการแสดงของเธอ เธอยังคงเล่นในสไตล์ยุค เก้าสิบ นะ ผมผมสัมผัสจริงๆนะว่าต่อให้มันจะเป็นหนังยุคปัจจุบันนะแต่การเล่นของของของพี่เขาอะ เขายังเล่นแบบ แบบสไตล์ยุคเก่าๆอะคำว่าเก่าหมายถึงว่าไม่ไม่ได้หมายความว่าแกไม่พัฒนาแต่นี่คือกลิ่นอายที่แกเฉิดฉายที่สุดในยุคนั้นอะไรแบบเนี้ยแล้วมันทำให้หนังอยู่ใน mood นั้นเมื่อไหร่ที่เลียมนีสันเข้าฉากกับพาเมล่าแต่เลียมเนี่ยไม่เป็นอย่างนั้นนะ เลียมเนี่ยเขาอยู่ในทุกยุคเขา adapt เป็นนะครับต่อมาตัวละครอื่นอย่างตัวร้ายหลักอย่างเงี้ยผมกลับรู้สึกว่าตัวร้ายเรื่องนี้เนี่ยเป็นตัวร้ายที่เออบทมันมีเสน่ห์นะตัวร้ายเป็นตัวร้ายที่ผมยังรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมเห็นนักแสดงคนเนี้ยเขาเป็นตัวร้ายที่เชื่อจริงว่าไอเนี่ยร้ายแต่ พอเขาต้องมาเล่นร้ายและมีความตลกด้วยเนี่ย เฮ้ยมันมันดันไปกันได้เลียมนิวสันนะเคยเป็นคนที่ผมหนักใจสุดว่าแกจะไหวไหม ปรากฏว่าตัวร้ายคนนี้ เล่นได้ดีเหมือนกันนะครับและเล่นได้โอเคมากด้วยต่อมาตัวละครอื่นๆเนี่ยไม่ใช่ตัวละครที่มีบทบาทในเรื่องเยอะนะครับโผล่มาก็น้อยแต่ว่าเขาก็พยายามจะลิงก์ให้แล้วกันว่าโอเคเลียมยังเป็นรุ่นลูกเลยตัวละครอื่นๆก็เป็นรุ่นลูกเหมือนกันนะครับพอยต์ของเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นพอยต์ที่บางอย่างแอบคล้าย Kingsman เหมือนกันนะอย่าง Kingsman ในภาคแรกเนี่ย Secret Service เนี่ย ผู้ก่อการร้ายนะแซมูเอล แจ็กสันเนี่ยเขาพยายามจะแจกซิมฟรีใช่ไหมให้กับประชาชนแต่ซิมนั้นน่ะมันสามารถ control ผ่านคลื่นได้ทำให้ประชาชนเนี่ยคลุ้มคลั่งนะครับอาละวาดนะลุยกันเองอัดกันเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วประมาณว่าเขาจะหยุดความรุนแรงคนเนี้ยเออเขาจะหยุดความรุนแรงครั้งนี้ได้เนี่ยต้องเป็นตัวเขาเท่านั้นถ้ารัฐบาลรับฟังอะไรแบบเนี้ยอันนี้คล้ายๆกันเลยนะครับประมาณว่า เอ่อเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่คนเนี่ยใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวของรถ อี วี อย่างเงี้ยมันสามารถ control ควบคุมมนุษย์ได้นะครับคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับคราวนี้เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่หนังที่ยืดยาวนะครับกลับเป็นหนังที่รู้สึกว่ารวบรัดตัดตอนด้วยนะครับโผล่มาแป๊บเดียวแป๊บเดียวจบละและเป็นหนังที่ผมกลับรู้สึกว่า มุกบางอย่างเนี่ยอืม เขาพยายามแล้วด้วยนะแต่คนดูในโรงเนี่ยก็ยังเหมือนกับว่าผมกลับรู้สึกอย่างหนึ่งไม่ไม่ไม่มันอาจจะดูใจร้ายนะคำนี้ มุกบางอย่างเนี่ยคนดูช่วยขำด้วย เหมือนกับว่าคนดูที่มาเนี่ยเขาดูมาตั้งแต่ยุคเก้าสิบแล้วเขาต้องการคงบรรยากาศไว้ สัมผัสได้เลยว่ามุกบางมุกอ่ะมันไม่ไหวจริงๆแต่คนดูช่วยขำด้วยซ้ำไปนะครับมันก็มันก็เลยกลายเป็นความน่ารักของหนังและน่ารักของคนดูแต่อย่างที่ผมบอกอะอะไรที่เขาตั้งใจตลกมันไม่มันไม่ค่อยตลกมากอะไรที่เขาไม่ได้ตั้งใจอย่าฝืนอย่าพยายามตลกพอเป็นธรรมชาติแล้วมันลื่นนะครับเรื่องเนี้ยผมไม่สามารถการันตีได้ว่ามันจะสนุกที่พอยต์ไหนเพราะว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างลื่นๆนะครับแล้วก็เป็นหนังที่ค่อนข้างจะอภิรมย์ในการดูแล้วแบบว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เหมือนกันว่ามันมีอะไรที่ใหม่ขึ้นมาแบบนี้มากกว่านะครับถ้าเพื่อนๆไปดูอ่ะควรจะต้องเอ่อใจกว้างแบบนี้นะครับว่ามันไม่เหมือนกับสไตล์ของยุคเก้าสิบละนะครับ ตรงกันข้าม หนังยังไงเนี่ยมันจะมีความรุนแรงขึ้นด้วยยุคสมัยของมัน นะครับด้วยยุคสมัยของมันคือหมายความว่า มันทันสมัยขึ้นน่ะแต่ถ้ามันจะใช้ conflict เดิมแบบที่เก้าสิบเคยใช้อ่ะ มันอาจจะไม่เข้มข้นแล้วนะครับและแปลกตรงที่ว่าเรื่องนี้บางคนน่ะดูแล้วอาจจะบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยแต่คำวิจารณ์ โอเคประมาณนึงเลยนะเรตติ้งอะไรแบบนี้ ไอ เอ็ม ดี บี ได้เจ็ดเลยนะอะไรเงี้ย Rotten ก็ก็ไม่เบานะครับสำหรับผม ตัวผมเองเนี่ยที่ไม่ใช่สายให้ให้คะแนนเนี่ยผมจะให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปในแนวทางที่ว่า พระเอกที่ไม่ใช่สายตลกเป็นสายดราม่ากับสายบู๊เนี่ยกลับเล่นออกมาแล้วดูดีเขาก็ไม่ได้ตลกนะแต่เขาเล่นออกมาแล้วเขาเข้ากับหนังได้ ตลกอะผมว่าเล่นยากที่สุดในบรรดาทุกอย่างนะในในศาสตร์การแสดงส่วนตัวนะอย่าง บทเศร้าอะไรแบบเนี้ยเศร้ามันมีการคุมอารมณ์การครอบอารมณ์ของมันไว้เช่นครอบครัวเสียชีวิตอย่างเงี้ยมันเศร้าโดยธรรมชาติมนุษย์ แต่เซนส์ของ เอ่อความเส้นตื้นของคนนะเรามีไม่เท่ากัน อย่างบางมุกเนี่ยโอเคคนเนี้ยซื้อโอเคคนเนี้ยไม่ซื้อ แต่ เลียมนิสันน่ะ แกก็พยายามถ่ายทอดผมรู้สึกว่า เนี่ยแหละนักแสดงชั้นครูเนาะแบบชั้นดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นในการตีตีบทการเป็นแฟรงค์เดรบบินจูเนียร์เนี่ยรุ่นลูกเนี่ยโอเคโอเคเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องเหมือนพ่อโอเคเลยความตลกบางอย่างใส่มาเนี่ยผมจะอินที่สุดเมื่อฉากตลกมันอยู่ในสถานีตำรวจ ผมรู้สึกว่ามันยังคงบรรยากาศของ The Naked Gun มากที่สุดตอนนั้นแต่นอกนั้นพอออกจากฉากกรมตำรวจเนี่ยไปที่อื่นเนี่ยบางครั้งเหมือนดูหนังเรื่องอื่นนะให้ feel เอ็ม ไอ บี ด้วยบางบางบาง feel นะครับแต่นอกนั้นก็รู้สึกว่าเออใช้ได้นะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่กลับรู้สึกว่าเป็นหนังที่มีความผสมผสานเพราะอย่าลืมนะครับว่าคนทำเขาไม่เหมือนกันแล้ว เขาพยายามทำได้ขนาดเนี้ยโอ้สุดยอดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นจะเอาลายเส้นเหมือนกันเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวแต่โดยรวมผมชอบนะครับแล้วก็มีความสุนทรี นอกนั้นก็มีความแบบเออน่าเบื่อบ้างนะครับเพราะว่าด้วยความที่ บทตลกเนี่ย พอมันเจือไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความจืดๆหน่อยหนึ่งนะครับนี่นี่คือจุดน่าสังเกตของหนังเรื่องนี้นอกนั้นไปดูด้วยตัวเพื่อนๆเองนะครับทุกโรงภาพยนตร์ The Naked Gun สองพันยี่สิบห้า ครับวันนี้ขอขอบคุณมากสวัสดีครับ
คุณเป็นใครกันนะ
แฟรงค์เดรบินจูเนียร์ตำรวจกองปราบจ้ะ
มือปราบปืนเปลือย